อ๋อค่ะจากคอร์สนี้สิ่งที่ได้รับกลับไปคือเราได้การแผ่เมตตาที่ทำให้เราลดอัตตาของเราได้มากขึ้นค่ะก็คืออย่างตอนนั่งสมาธิเนี่ยเราก็ลองส่งคำอำนวยพรให้กับบุคคลที่เรารักเทียบกับการส่งอำนวยพรให้กับทุกๆคนแล้วก็ผลปรากฏว่าเวลาเราขอให้ทุกคนมีความสุขอ่ะมันมีความรู้สึกที่เบาสบายมากกว่าคือใจมันจะสงบเบาเรารู้สึกไร้อัตตามากกว่าถ้าเราไปส่งให้บุคคลที่เรารักค่ะเพราะว่าเราอ่ะไม่มีการยึดติดว่าคนนี้เราชอบมากกว่าคนนั้นเราก็จะไม่ bias ไม่เข้าข้างใครเพราะงั้นเวลาเราใช้ชีวิตในประจำวันอ่ะมันก็จะทำให้เราไม่แบ่งเขาแบ่งเราเราก็จะให้ความเป็นธรรมกับทุกคนเราไม่ตัดสินใครเพราะว่าเราเข้าข้างคนนี้ก็จะทำให้เราใช้ชีวิตได้แบบมีความสุขมากขึ้นเพราะว่าเราจะไม่ไปตัดสินใครค่ะเราจะรักทุกคน